สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องแพ็คสุญญากาศรุ่น DZ-320/1C นะคะ เครื่องใช้งานง่ายนะคะ เสียบปลั๊ก ด้านนี้แล้วก็จะมี สวิตช์เปิดเครื่องแล้วก็ดันขึ้น หน้าจอก็จะขึ้น หน้าโปรแกรมแบบนี้นะคะ เครื่องรุ่นนี้ฝาจะมีโช้คนะคะ เวลาปิดเปิดนะคะ ฝาจะมีตัวหน่วงช่วยปิด แล้วก็พอเวลาทำงานเสร็จเครื่องเขาจะเปิดฝาอัตโนมัตินะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแพ็คสินค้าที่มีน้ำนะคะ เราใช้เป็นหน่อไม้นะคะ ตัวนี้เราจะเป็นหน่อไม้น้ำหนัก 1 กิโลนะคะ เราใช้ถุงขนาด 8x12 นิ้วนะคะเราจะวางสินค้าลงไปก่อน อันนี้เราเทสให้ลูกค้าดูนะคะ เครื่องตัวนี้หลุมจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ เวลาวางสินค้าลูกค้าอาจจะหาหนังสือหรือว่าเขียงบางๆนะคะ มาลองตัวถุงที่อยู่ด้านใน สามารถลองไว้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งค่าก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัว vacuum time นะคะ ก็คือเวลาหรือแรงในการดูดนะคะ เราจะตั้งไว้ที่ ถ้าเป็นถุงตัวนี้ใส่สินค้า 1 กิโลนะคะ เราจะตั้งแค่ประมาณ 20 ก่อนนะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะ ตัว sealing time นะคะ ก็คือตัวปิดปากถุงนะคะ เราใช้ความร้อนอยู่ที่ 1.5 นะคะ อันนี้มันก็ตั้งไว้แล้ว ถ้า เราจะบวกจะลบ เราจะดูที่ถุงนะคะ ว่าถุงตัวนี้หนาหรือบาง ถ้าถุงตัวนี้เราจะอยู่ที่ประมาณ 170 ไมครอน เราจะใช้อยู่ที่ 1.5 ถ้าถุงหนากว่า แล้วก็กดปุ่มเพิ่มไปตรงนี้ได้นะคะ เริ่มต้นไปที่ 20 นะคะ แต่ตัวนี้เราจะตั้งไว้แค่ 15 ก่อนนะคะ ต่อไปตัว cooling ตัวนี้นะคะ ตัวทำความเย็น เมื่อเวลาเครื่องซีลปากถุงแล้ว ตรงรอยซีลมันจะมีความร้อนนะคะ ถ้าไม่มีตัวทำความเย็นเนี่ย รอยซีลจะไม่เรียบสวยนะคะ แล้วก็จะซีลไม่สนิท ตั้งมาตรฐานอยู่ที่ 3 นะคะ ลูกค้า ห้ามต่ำกว่า 1 นะคะ ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ปิดฝา เครื่องตัวนี้มันเป็นระบบฝามีโช้ค พอปิดฝาปุ๊บ เครื่องเขาจะทำงานเลยนะคะ เราออกแรงกดฝา เครื่องเขาทำงานแล้วนะคะ ส่วนตัวกั้นตรงนี้นะคะ มันเป็นตัวกั้นตัวล็อก ถ้าเราไม่อยากให้ฝาเขาเด้งเปิดเอง ตีขึ้นอย่างเงี้ย เราก็กั้นตัวนี้ไว้ แต่ทีนี้เราจะไม่กั้นนะคะ เราจะให้ลูกค้าดูว่าเวลาเครื่องทำงานเสร็จฝาเขาจะเปิดเองแบบไหนนะคะ แล้วก็ต่อไปให้ลูกค้าสังเกตที่เข็มนะคะ ถ้าเครื่องทำงานปกตินะคะ เข็มมัน ตีมาไม่สุด ต่อไปนะคะเราก็มาดูว่าค่าที่เราตั้งไว้นะคะ กับหน่อไม้ให้ลูกค้าสังเกตรอบข้างนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะ แรงดูดสินค้าตัวนี้ลูกค้ามองดูอาจจะว่าเราตั้งน้อยเกินไป เราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ ไปเป็นสัก 21 22 หรือ 25 นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูที่รอยซีลค่ะ รอยซีลตัวนี้นะคะ ซีลสวยค่ะ ค่าของรอยซีลเราตั้งไว้โอเคใช้ได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าเป็นของมีน้ำหรือของสด การดูดนะคะ ลักษณะการดูดเขาก็จะได้ประมาณนี้ มันจะแตกต่างกับของที่เป็นของแห้งนะคะ ซึ่งเราจะดูรู้สึกมันแข็งแล้วมันก็แน่นนะคะ มันจะแตกต่างกันที่ตัวสินค้าค่ะ